เปิดได้พอสแต่ไม่มีตังค์แต่งพอสอันนี้ก็ไม่เอา
แสนสองพี่เตรียมไว้เลย
แสนสองแต่งเต็ม
ใช่ ฮัลโหลเพน โอเคโอเคเลเบลเลเบล
เราจะโดนปล้นด้วย
ก็ลากออกมาเนี่ย
อะ
ให้เราจะไปเล่นในเลเบลเหรอ
โอ้อยู่กันเต็มเลย อยู่กันเต็มเลยว่ะเฮ้ย
ลอยเขาออกไปดิบอกเขาออกไป
เนี่ยเราก็จอดรอเฮ้ยเขารู้เขารู้ตัวเขารู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวเขารู้ตัวเขารู้ตัว ไปไปนึงเนี่ย
พัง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 มาโดนพังพี่ ลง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  อยากโดนขี้หรือเปล่า
ฮารุ โอ้โหสุดว่ะ
ไอ้นี่นี่หว่าเหี้ยต่อยอย่างกับหมอลำไอ้เหี้ยมาต่อยกู
หมอลำซัมเซิง
ไอ้เหี้ย ต่อยกูไอ้เหี้ย ไปเต้นหมอลำนะไปเต้นหมอลำนะน้อง
เออไป
เข้าใจป่ะน้องกรเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะน้องไปเต้นหมอลำนะน้อง เอาไปดิเอาไปดิ
เอามัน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 เออ
อะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอะนม
อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ยี่กูขับไอ้ยี่นี่ว่ะ มึงต่อยว่าเราเหี้ยอะไรอ่ะ
โทษโทษโทษ
กาวหลบ
ขับดิเฮ้ย เขากำลังเต็งกันอยู่อย่าหลุดขับ
เปล่าฮะ
อย่าหลุด
จะหมอลำเราต่อหรือเปล่า จะหมอลำต่อหรือเปล่าฮะ
อย่าหลุดขับดิไปรุ่น
ขับอะไรไปรุ่นฮะ
หลบฮารุ หลบ
สู้ไม้เบมยากที่ไหนเลยเฮีย โอ้หมดแล้วแบนเดดหมดแล้วไอ้เฮียหมดแล้วโอ้กูตายแน่ แพ้ละ
ไหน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 มาดิมากูดิไหนมาดิกูดิเนี่ยเนี่ยมาดิมาดิ
มันรุ่นเงียบเลยอ่ะมันรุ่นเงียบเลยอ่ะมันเงียบ
แพ้แล้วเฮียไม่ไหว
มาดิมาดิมาดิ
สู้ไม้เบสยากมากนะผู้ชมโดนขวานโดนบัฟไงต้องรีบตีไม้เบสแล้ว
ปล่อยได้ปล่อยได้ขอขอ
อุ้ยตายแล้วเหรอ
ปล่อยปล่อยปล่อยมือปล่อยปล่อยปล่อยมือปล่อย
ไอ้เหี้ยกลัวดิกลัวดิ
ไอ้เมอร์
กลัวดิ
เมอร์
ไปแล้วหนึ่ง
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าหมดยัง
ให้ก่อน
เงียบไปแล้วหนึ่ง
หมดยัง
ไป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 
เฮ้ยใครจะปล้นศพไหนมึงยืนทับไว้แล้วค่อยปล้นพร้อมกันทีเดียว
ฮารุขอคนนี้ ฮารุขอคนนี้
หัวแดง
ยิบ
มโนนะ
กำลังถูกปล้นอยู่มีอะไรให้ปล้นไม่มีอะไรหรอกนะ ไม่มีอะไรต้องปล้นนะ
นี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่ปล่อยกูเลยอ่ะไม่ปล่อยไม่ปล่อยอ่ะ
ไม่มีอะไรต้องไม่มีอะไรต้องปล้นนะ
ปล้นยังอันนี้ปล้นยังปล้นยัง
ปล้นมโนฮารุปล้นอยู่
ยี่สิบบาทมึงจะเอา
หมดแล้ว
ปล้นแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
สามคนนี้สามตรงนี้ปล้นมาแล้ว
ปล้นยังอันนี้ปล้นยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
จิตใจมันทำเหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ยเกาจริงไอ้สัตว์ ยี่สิบบาทยังมาปล้นอีก
ว่า
โอ้ไม่ขวานแม่งเล่นยากมากเลยเฮีย
เอาไม่ทันไป ออกจากพื้นที่ไปโรงพยาบาล
ถ้าขวานไม่มีอัพโอ้โห
เผาไม่ทันเผาไม่ทันไปก่อน
ไปโรงพยาบาล
ขอบคุณครับเราจะเน้นหาคนที่มันแบบอยู่ด้วยกันนานๆไว้ทุกคน เอาพูดง่ายๆว่าเอาพูดพูดกันตรงๆเลยว่าที่แม่งไม่หาผลประโยชน์นะ คนที่เราต้องหา
มันปล้นมันปล้นผมไม่ได้เลยผม
ไอ้เฮียมันปล้นตังค์ยี่สิบบาทกูมึงคิดดู ยี่สิบบาทมันยังปล้นน่ะ
เกือบปล้นตังค์แล้วห้าสิบบาท
โอ้โห
ผมไม่โดนปล้นนะผมไม่โดน
ยี่สิบดอลมันยังเอาตัวกระจอกที่หายเลย โอ้โห หมอหมอเขายี่สิบบาทเขายังปล้นผมอะครับคุณหมอ
เช็คเพื่อนด้วยนะคะว่าครบ
ลองคิดไว้หนึ่งบาทเขาจะปล้นไหมลองดูนะเดี๋ยวผมว่าจะลองนะเป็นการทดลองนะ ถือว่าเป็นการทดลองนะหนึ่งหนึ่งดอลเขาจะปล้นหรือเปล่า เดี๋ยวกูจะเอาไว้ในตัวสักหนึ่งดอลดูเขาจะปล้นกูหรือเปล่านะ โอ้มโนเขายังปล้นนะพี่เลยยี่สิบดอลน่ะ เกิน มโนโดนอะไรปะ
ผมว่าผมเก้าสิบกว่าบาทนี่หนักแล้วนะ
นี่ยี่สิบดอลเนี่ยมันหนักไปอีกเนี่ย
ยี่สิบบาท
เออแม่งโคตรสุดเลยวะ มันจะปล้นทำไมยี่สิบดอลนะมันกลัวเสียหน้าหรือไง
ไม่ก็ไหนๆก็ค้นแล้วอ่ะ
อ๋อ
หน่อย
แม่งไง <laughs> ไม่คนเดียวเลย
อะไร ไม่รู้จะหยิบอะไร
แต่มันไม่ยอมปล้นข้าวพี่ไปนะพี่เหลือข้าวจานหนึ่ง
ต้องเก่งเลย
ถ้ามีน้องเฟยกับพ่อเขาคงดีนะ
น่าจะไฟสุดท้ายละหมด
สู้
แค่ห้านะ
เอาตังค์ที่ซื้อกล่องซ่อมเนี่ย
สู้ๆ
ไปทำบ้านแผลด้วย
จริงจริงจริงเห็นด้วยอย่างยิ่ง
จริงจริงเปลี่ยนซื้อของซ่อมเยอะมาก
ใช้เงินในสิ้นเปลืองและเปล่าประโยชน์ พอสุดท้ายแล้วของวันนี้พรแผล
พี่พี่แบ๊กว่าอะไร
หนึ่งสี่เอ้หนึ่งห้าเจ็ด
แปดสิ
มาดูเราไม่เกี่ยว
หายผมใช้ไปแล้วหนึ่งอัน
ร้อย
โอ้แม่งกลมต่อหน้าเลยเว้น
ผมก็ทำมาให้แล้วเนี่ยตั้งกี่ใบอะห้าพันใบ
จริงๆทำส่วนตัวแบบผมมาสบายใจ
ใช่เออเออใช่นะผมว่าดีก็ดีนะ
มีเต็มตู้เลยครับผมไม่ได้ขายนะ
ของมันเลย
ใช่แบบ
ดูตู้กัน
รู้เออใครแบบทำบ้างอะไร
เออเออเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างยิ่ง
เห็นด้วย
ครับ
เออว่าเอออย่าฟาร์มกี่อันก็เนี่ย
เอาเลยเต็มที่
มาแล้วนะมาเสิร์ฟแล้วนะ
แกงแค่นั้นอ่ะ
อ้าวมาแก้ว
ผ้าไปที่ในรังหนู
จีทีจีทีนะ
ก็ตีมแตกตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
ก็เหมือนมึงไม่เคยแตกไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้พูดพูดดังๆได้เปล่าเฮ้ยกลัวใครได้ยินอ่ะพูดดังๆ
โอ้ก็บอกเลยครับ
ไอ้นี่ไงนี่ไงน้องพี่นี่ไงน้องไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง
เอาตีกูดีโง่ตีกูดี
อะไร
ไม่ใช่ที่ยืนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบ๊อบตอนมึงสลบไม่ใช่เหรอ
มึงพูดดังๆดิกูได้ยินมึงพูดดังๆดิ
รถไม่ใช่ที่ยืนนะที่
ไม่ใช่เหรอ
ระวังเด้อ
อ้าวรถทำไงก็ได้รถกูทำไงก็ได้อ่ะ
บ๊อบตอนมึงสลบไม่ใช่เหรอ
มึงตีกูตอนกูยังไม่ตายแม่ไอ้เหี้ย แม่ไปเล่นไอ้ตลาดตัวไปละ
ตามนั้นตามนั้นตามนั้นไปไปไป
ตามมาตามมา เข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรเข้าใจน้องเข้าใจน้อง รถติดกันร้องแปะแปะ
ปะแปะปะแปะปะแปะ เอาจน
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย
แปะเลยอ่ะ ไม่แปะเลย เฮ้ยเฮ้ยคนคน ไม่แปะเลย
เอาพอครับพอพอพอหยุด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 
โอ้ย
ทีละคน
เล่นเลยเล่นเลยเล่น เอาเลยเอาเลยเอาเลย
วู้
มีหมอ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาตัวตัวกันไอ้เหี้ย
นำไป
ร้องตัวตัวไอ้
จริงกับไม่รู้กันหรอกตอนนี้จะไม่รู้กันหรอก
อุ้ยตามเมื่อกี้อะไรนะตาม
จอกเอ้ยกระจอก
กระชอกเอ้ยเยเดอร์
อุ้ย
จริงกับไม่รู้กันหรอกแหมทำเป็นพูดทำเป็นพูด
จะเป็นพืชจะเป็นพืช
มึงกระโปงเลยไอ้เหี้ยน้องกรณ์ไอ้เหี้ย
ยูฮู
อะไรล่ะ
อ่ะปั๊มดิปั๊มดิปั๊มดิ
ปั๊ม
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ถ้ามันจำเป็นก็ใช้ซะ
อ่ะมันจะเป็นก็ต้องใช้รวยเกิน
รวยเกิน
อ่ะรวยเกิน
พวกกูมีไม่อยากจกพวกมึงนะ
จกยา
กูอยากจกดูดิกูอยากจกนี่เดี๋ยว
กูมีอ่ะ
พวกกูขโมยยาจกยา
บังเต้เอาเอามันหนีไปไหน ไอ้กระจอก
มาดิ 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 มาดิ
เอาปั๊มดิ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 เอาไม่ปั๊ม
มาดิ
มาตัดคนนึง
มาดิ มาดิ มาเด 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 บูทไม่ติดวะ
เอาปั๊มแล้วครับปู่ เอาปั๊มแล้วครับปู่ เอาปั๊มด้วยดิพี่
ผมไม่เคยจะบูทติดเลยเฮ้ย
ไม่ต้องตัวนี้ปล่อยเขาเลย
พี่ต้องดีว่ะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นมาต่อยกันเถอะไอ้เหี้ย
ก็ต่อยดิก็มาต่อยดิก็มาต่อยดิ
เด็กกระโป
ก็มาต่อยดิก็มาต่อยดิอะไรเด็กกระโปรงอะไร
ง เด็กกระโปรงรู้ตัวด้วยไอ้โง่
อืม
กระจอกปั๊ม
เพื่อนตายแล้วไม่ช่วยเพื่อนเหรอโอ้สภาพ
เสียชีวิต
เอาเสีย
หรือเปล่า
อะไรวะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้นี่มันไล่ตีกูไอ้เหี้ย
โง่เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
คนไหนกันเนี่ยไม่ได้อะมาดิ
อ่าต่อย
จะแตกอีกแล้วทำทรงถ้าเมียไม่ช่วยไอ้เหี้ยเล่นลุม เอาไปด่าทำเป็นทรงด่า เกมทีเดนแพ้จำนวนครับถ้ามันมีอาวุธที่มันคิได้รัวๆนี่ก็มันจะแตกอีกแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยนั่นอ่ะเจอคอมโบผมอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยมันจะแตกอีกแล้วนิดเดียว หัวทิ่มไอ้เหี้ยจริงหัวทิ่ม ใครก็ไม่รู้ไอ้ผู้หญิงไอ้เนี่ย ไอ้นี่สู้ไม่ได้ ไอ้กล้วยมันหนึ่งหนึ่งเถอะ มันอยู่วันนี้โอ้ยเหี้ยให้ผู้หญิงไม่ไปไล่สับผมไม่ใช่นั่นตายแน่นอนผมบอกเลย ไม่ได้สวนน่ะขวานกับขวานก็มาเดี๋ย ผมพูดแรงไปวะ ไอ้เหี้ยแต่เก็บสองเก๋ ไอ้กล้วยกูเก็บสองเก๋ไอ้เหี้ยยังเอา ไปรุ่น boxing เหรอ boxing กูเล่นกูคิดว่าเล่นไม้ผัด ขอโทษด้วยนะครับคำพูดวาจาใดวันนี้ที่ไม่สุภาพวันนี้ก็ขอขออภัยทุกคนด้วยนะครับ แม่งเป็นอารมณ์แบบ ไอ้เหี้ยมันเล่นเล่นในเกมก็จริงแต่แม่งอารมณ์แม่งเดือดจริงไอ้เหี้ย ขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าผมพูดวาจาใดไม่สุภาพในนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ คนน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ สู้เต็มที่ครับผมต้องบอกงี้เพราะผมสู้เต็มที่นะครับไม่ว่าคนน้อยคนเยอะ
มันลืมไปเปล่าว่า กูมีสเก็ตบอร์ดไอ้หนุ่มกูกูกูอันนี้ไปขี่ไป
ขอบคุณ เอ็น ที แอล ได้ฮะผม ป๊าป๊ามามาซัง
เรียกป้าป้าสิ อ่าเห็นไหม
พูดมามาซังนะ
ป้าจุ๊บป้ามาหน่อยดิ
มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ไหนพูดมามาซังนะ
ให้มามาจุ๊บป้าป้า
เอาดีเพชรเมจิกครับผม
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เดี๋ยวพ่อสิลูก
จุ๊บหน่อยทีนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยบอกอะไรต้องทำนี่
จุ๊บว่า พูดได้จุ๊บว่า
ขอเงินขอเงินเลยขอเงินพี่เขาเลย
ตั้งนม
เอาเอาเป็นไม่งั้นพี่เพชรสวัสดีครับผม นะครับคืนนี้เตรียมตัวนะครับ
หนึ่งหกหนึ่งตั้งหนม
จุ๊บว่า
ต้องให้แล้วแหละต้องให้แล้วแหละ
จุ๊บมัวด้วยจุ๊บมัวด้วย
ให้ทั้งลูกทั้งให้
เอ้ยเด็กนี่อีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเบื่อเด็กอันนี้ป่ะเอาไปไกลๆดิ เด็กปีนเกลียวไม่ชอบอ่ะ ดูเรียกดิดูเรียกดิ หน้าตาหาปล่อยวัดที่ไหน
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนมึงเหรอไอ้กล้วย ไอ้ไอ้คนนี้มันเป็นเป็นเพื่อนมึงเหรอ
ไป
เพื่อนรัก
แย่แล้ว
เอามาเรียกเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นเลยอะดู
ส่วนข้าวแกงดิอ่ะ
เขาแกงป่ะเขาแกงกับกูป่ะ เอาป่ะ มามามาใส่เลยโอ้โห
โหจอก
ดูพูดดิเข้าหมดนะนี่นี่เข้าหมดนะ
แกชอบ
รีบรีบรีบโตมารีบรีบโตมา
รีบโตมา
คนของดิ
เฮ้ยพี่พี่เมื่อกี้จอดเก็บสามพี่โคตรเท่เลยพี่
ใครใครใคร
เมื่อกี้ไงพี่อ่ะจอดเก็บสามเนี่ยที่ต่อยเดียวๆอ่ะพี่เก็บสามโคตรเท่เลย
ผมครับผม
อ๋อผมผมเองผมเองครับ
ผมเองครับผมเองครับ
โคตรสุดเลยพี่เอาจริงเมื่อกี้ แบบเอสหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้โห
อ๋อชื่อชื่อกล้วยเองลูกน้องพี่เองลูกน้องพี่เอง
เฮ้ยจริงเหรอพี่ผมขอลายเซ็นพี่ได้ไหมอ่ะ
ลูกน้องพี่เองไม่ต้องไม่ต้อง
ขอลายเซ็นพี่ได้ไหมโอ้โหพี่เมื่อกี้
ไอ้กล้วยแสดงตัวไปไปเซ็นลายเซ็นให้เด็กหน่อยไหม
อะไรเต้นไปสิ
ต่อยมาเมื่อกี้ปวดแขนเซ็นไม่ได้ดิ
เฮ้ย
เออเอาว่ะ
อยากได้ลายเซ็นเลยอ่ะพี่
ไอ้เซ็นตรงไหนเซ็นตรงไหนเซ็นตรงไหน
เซ็นเซ็นที่กระเป๋าผมเลยพี่กระเป๋าผมเลย
กระเป๋าเป็ด
คือเมื่อกี้เนี่ยมันมาทำทรงตึงใส่เนี่ยลูกน้องพี่ไง พี่ก็เลยให้สั่งสอนนะ
เรียบร้อย
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณนะครับขอบคุณแทนหลานด้วยครับ
สำนักเซาหลิน
เก็บสามอะผมอยากผมอยากเก่งแบบลุงเขาอะ
จริงเมื่อกี้แบบดูแล้วแบบโอ้โหพี่
จงจงจำสำนักพี่ไว้สำนักสมฮือ
สำนักสมืออะ
ใช่แล้ว
ไว้ไว้ผมจะส่งหลานไปเรียนด้วยนะพี่
จัดไป
สำนักสมฮือใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้จังหวะ
แล้วค่าเรียนแสนหนึ่งนะต่อชั่วโมง
โอ้โห
แพงจังเลย
หลานหลาน
หนูไม่ไปแล้วหนูไม่ไปแล้วหนูไม่ไปแล้วแสนหนึ่ง
ลุงไม่มีตังค์ส่งมา โอเคครับพี่ชาย
อ๋ออันนี้ได้ครับผมอันนี้ได้ผมสามารถแบบแบบว่าจ่ายดาวได้ครับผมดาวได้ครับดาวได้
ดาวได้ด้วยดาวได้ด้วย
เฮ้ยมโนแม่งชนต้นคิดมัดล่วงเลยวะ
ปิวเลยต้นที่พันปิวเลยอ่ะ
มึนอ่ะโอ้ไอ้นี่ไปแล้วอ่ะไอ้เพนไปแล้วอ่ะ
ครับเหลือหกคนครับผม
มาครับพี่เอาไหมครับทำแผนเดี๋ยว
เอาครับเอาครับเอาครับ
สี่อัน
เอาครับเอาครับเอาครับ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะยืนหนึ่งยืนตึงครับ
สองคนสองคนคนละเจ็ดอันไป
ยืนหนึ่งยืนตึงนะพวกผมมา
คนละเจ็ดอันคนละอันนี้
กูจะฟันไอ้เหี้ยนั่นล่วงอยู่แล้ว
เออพี่ต้องเล่นกับผมพี่
กูโดนไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยไอ้ผู้หญิงแม่งไล่ตอดกูไอ้เหี้ยไม่งั้นไอ้เหี้ยนั่นล่วงละแม่งช่วยผัวเขาไปเดียวเขาไปเดียวเออผัวช่วยเมียนี่เมียช่วยผัวโอ้โห
ไอ้ห่านี่แม่งน่าตบปากทีนึงไอ้เหี้ย
ปุ๊บวิ่งออกแต่ปุ๊บวิ่งออก
ตมกระชากเหรอ
ตมกระซาก
อะไรทำไมเครือข่ายมีปัญหาแล้วครับ
เฮ้ยขอเอานี่ไม่
อะไรอะไรนะ
เอานี่เราก่อน
กินข้าวกันกินข้าวแตก
เลยพี่ เฮ้ยแต่ว่าเบรกมโนทำไมมันดีอาร์สามสองทำไมมันดีจังอ่ะ เบรกโคตรดีเลย เนี่ยดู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 เบรกแล้วพี่ดูเบรก
เพราะว่าผมใช้แบมโบโลโก้ทอง
ใช่
เฮ้ยเขารอแล้วเขารอนานแล้วไปไปตีตีตี
สี่ค่ะ
สุดละล่าสุด
ใครอ่ะ
เอาเอาสวยกันเองละสวยกันเอง
เอาพอเราขึ้นไม่ได้วะ ทำไมพอเราขึ้นไม่ได้ พอมันมันพลิกไม่ได้เหรอพอ
ถ้าพังนะพี่ไม่ได้พี่
ยังไม่พังยังไม่พัง
มาคันเนี้ย
ไม่พังยังไม่พัง
ไหวก็ไม่ไหวก็มา
เอาหยุดครับหยุดหยุดชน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 ครับหยุดชนครับลงไม่ได้ครับหมุนอยู่ครับ
เล่นเลยคุณ
ตีรถทับหนึ่งทีครับผม
ทำไร
โทษโทษโทษ
เล็งดีๆเล็งดีๆค่อยๆเล็ง
ขึ้นมาดิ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  ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ
โอ้ชิบหายแล้วโดนลุมโดนลุมอีกแล้ว
เพี้ย
โดนลุมอีกแล้ว มาดิมึงอีกแล้วเหรอ
คิดว่าก่อนตายไปคนเดียว
มาก่อน ตัดให้โฟคนหนึ่งไปตัดให้โฟคนหนึ่ง
อีดอก วู้โดนอีดอกตัด
เจ็บจังเลยอ่ะโดนต่อยอ่ะหนูโดนต่อย
ขอทีนึง
คนแม่งเหลือๆเลยว่ะเฮีย
จัดไปมึงอ่ะ
หนูโดนต่อยอ่ะหนูเจ็บจังเลยโอ๊ยหนูเจ็บ โอ๊ย
เฮ้ย
เจ็บจังเลยโดนต่อยเจ็บจังเลย
โอ๊ยหนูเจ็บโอ๊ย
ไอ้ยี่นี่มันแค้นมึงเอาแค้นมึงว่ะ ไอ้นี่มันแค้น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 มึงอะ
แขนแบบเด็กกัน
<laughs>
เด็กที่แขน
ว่าแค้นว่ะโอ้
ไหนอ่ะไหนอ่ะเอาอีกดิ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 อย่าปั๊มดิมาจากคนอื่นปั๊ม
แหมอย่าปั๊มอย่าอย่าปั๊มอย่าปั๊มเด้อย่าปั๊มเด้อย่าปั๊มเด้
ปั๊มตัวเอง
ปั๊มเด้เอาอย่าปั๊ม
เด้
คุณเกาเจนคุณเกา คุณเกา
จำชื่อแม่นชนะ
โอ้โหจำได้ดิ โอ้คนนี้ก็ซุนอยู่ได้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเนี่ยโอ้โห
ไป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 
ตัวได้ป่ะ
โอ้ย
เอา
โอ้ย
เราก็ตีแต่หนู
จะอยู่กับผม ไม่
กินอะไรกินอะไร
เจนครับเจนครับเจนครับ
เอาเลยอะไรดีแต่หัวจีนที่สองทีเลยดิ
เออ เออ
เอาซะหน่อย
เออโอ้ย
ไอ้ปล่อยก่อนคนเนี้ย
ต่อยกันอีกแล้ววะ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปขับรถให้เดี๋ยว
ครับ
ไปยืนนี่ไปยืนไปยืนที่ศพใครจะปล้นคนไหนอะ
เดี๋ยวปนกูไม่มีของ
จนเกินอ่ะ จนมันจน
บาทเดียวกูเอา
บาทเดียวกูเอา
มีผ้าเช็ดรถให้นะผมเอาผ้าเช็ดรถมา
ไม่มีอะไรปล้นแล้ว
มันไม่มีอะไรอ่ะ
เออไม่มีอะไรปล้นแล้วกูจนเพราะกูมันจน หนึ่งบาทมันก็เอาไอ้เหี้ยจิตใจทำยังไงเด็กไอ้เหี้ย ใครใครโดนปล้นบาทหนึ่งวะ ใครโดนปล้นบาทเดี๋ยวไอ้เหี้ยโคตรอนาถ
โดนแบบ
เหี้ย
มาแล้วฮะตำรวจ
ไม่มาช้าจังครับตำรวจ
เอามึงไม่เคยดูข่าวเหรอเวลาทุกเหตุการณ์ตำรวจมาตอนจบ ไอ้ก้อยไอ้ก้อยต่อยแพ้มันได้ไงวะหรือไม่มีไม่มีบันเดตหรือปะ
เป็นเน็ตหมดโอ้ผมโดนสับโดนไม้เบสอะไรพี่เหลือนิดเดียวเองแล้วไปต่อยกับมันนะ
เออ
มีเป็นเน็ตต่อมันน่าจะสู้ได้อยู่ใช่
มึงก็ขอท้ามันหนึ่งเลยอ่ะเดมาเดอะไรเงี้ย
สู้ผมไม่ได้หรอกพี่
ไปดิเนี่ยเนี่ยเจอห้องเนี้ยเล่นหมัดแม่งเลยเนี่ยต่อยหมัดอย่างเดียวเลย
ต่อยรอบสองก็ได้กำไรแล้วไงกูบอกเลย
ลุมไหมอ่ะพี่แบบแบบเนี่ยพี่ พี่เนี่ยพี่แบบเราหกคนว่าแบบลุมใส่ตัวเดียวเลยแบบพัวพร้อมกันอ่ะ
เออพัวเลยวะ
เออพัวไปเลย
ถ้ามีโอกาสขี้นะโหแม่งพัวขี้มันกระจุยกระจายอ่ะเฮีย nerf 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 ขวานจัดจัด
ครับส่วน
เราทำอะไรดีเราไปฟาร์มรอบเมืองกันไหมสักรอบหนึ่ง
หนีตำรวจดินี่ test รถตำรวจใหม่ดิ
ไม่มีตังค์แล้วเฮีย
ไม่เกมหรอกผมว่า
จนจนเนี่ย
ไม่มีแม็กครับปรับใจ
เราเราไปรอฟาร์มหิมะกันไหม
ใช่
โอ้มาตั้งเท่าไหร่ตีตีหนึ่งครึ่ง
เรารอ
มาตีหนึ่งครึ่งตลอดเลย
นี่หมอกลงแล้วหลอกหมอกลงแล้วไปเอเลียนไหม
เอเลียน
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie.
ว่าไง
บอกพี่แบกด้วยผมไปพักก่อนเด้อ
โอเคโอเค
ครับเจอกันพี่ดูแลตัวเองด้วยครับ
เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับจุ๊บแม่
เออเดี๋ยวกูไปพักด้วยเลย
ครับ
โอเคโอเคโอเคเขาไปพักแล้ว
ใครนะ
ปล่อยไปพักแล้ว
ก็ไปพักละโอเค
ไอ้ที่ตีวันนี้ไอ้ที่ที่ตีทุกวันนี้ไม่ใช่อะไรครับเล่นเล่นเอาสนุกนะท่านผู้ชม